มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จากกี่เดือน กี่ปีบ่ว่าชาตินี้หรือ
ครับสาธุสาธุนะครับเด้อ ครับพระ เก้ารูปครับ เก้ารูปไอ้ยิ้มถามแม่ครูว่าเอาหยังใส่เอาศูนย์ใส่เอาสั่นกับ
ศูนย์ใส่ 90
เอกเป็น90
90
พ่อบุญมากก็ยังมาตบไทยเจ้าดีเทียน
ครับ ถวายพระทหารแล้วนะครับ พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรพระพรมน้ำพระพุทธมนต์ ได้ จะขอบ
ตั้งไป แป๊บนึง ครับอันนี้ก็พอออก
ต่อครับ
รอสัญญาณครับ
ภาพพระศพครับ
รอช็อตเด็ดอยู่ครับ
พุทธมนต์พระยาพุทธ ครับตั้งนะโมสามจบต่อครับ
สาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง อุปพยัญชนะปัจจนัง สาลีนัง โพธินานัง อุทกังวรัง
พ่อบุญมากก็
พุทธัสสะ
ถวายนะครับ
ภูเทมะ
ที่ก
ติตัง
สาธุสาธุไปนำกัน
อิมานิ
ไป
ภัตตานิ
พ่อ พ่อจับสองมือเลย
วรานิ
สองมือเลยพ่อเออนั่นละ
ภิกขุสังฆัสสะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ วรานิ รักขาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
เตาหนึ่งสองเทือ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แล้วหอบกลับขึ้นเลย ผมไม่ได้เรียนเรื่องขับรถที่
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
กินไปหลายๆ
ภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศส่วนบุญกุศล ให้กับดวงวิญญาณ ของท่าน ฮันนี่ศรีอิสาน ผู้ที่ล่วงลับไป ขอดวงวิญญาณที่กล่าวมาแล้วนี้ จงได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ลูกหลานญาติพี่น้อง ได้ทำบุญแล้ววันนี้ ดวงวิญญาณท่านสมคิด ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ ครับ กล่าวคำถวายนะครับภัตตาหารให้พระคุณเจ้าแล้วนั่นละพ่อนั่นละถือเลยสองมือเลย <laughs> ไปกันเลย
เป็นอันว่าภิกษุสงฆ์ได้ รับ เครื่องถวายเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ขออนุโมทนากับสายบุญทุกท่านนะครับ
เอาไปพระสงฆ์ก็ได้บูชา
กรวดน้ำกรวดน้ำ
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเร นติ สาคะรัง เอวะเมวะโตทินังเปตานั อิทิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา โท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา โต สัพพะโร โตมาเต ภะวัต สุขี ทีฆายุโก ภะวะ ทะนะสีลิสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา อายุวัณโณ สุขัง พะลัง พุทธา นุภาเว
ยัง รอช็อตเด็ด
เหมือนกัน
ไม่เด็ดไม่ให้นะ ต้องเด็ดก่อน
อานุภาเวนะพุทธรัตนัง รัตนังธัมมรัตนังเต รัตนังทางอานุภาเว สีติตังสุตัง เอวะ ปิตา ยายกา กินสาวกานุภาเว
เดี๋ยวก็ลง
เอ
ไม่ใส่แขนยาว
มันไม่เท่ มันคุมข้างใน
ก็เอาไว้ข้างในใส่เสื้อไว้ข้างใน
เอโตทิเมตาสลัง
ใส่เก่ง
โต นัง อิมาโต
แล้วทุเรศ
สุอายุวัต
สาธุสาธุครับ
โกทิโภ ภวะตุอายุภวะตุอา สุโข อุนา สุโก สุขวะตุโก สุโก โกโลภะยาเวราโสกา ตวาอเนกาอันตรายา ตันตุอัตถะสุขังพลัง พุทธนา พลัง อายุวัต โตเทพยาภวาตุสวัส สุขีวติทีสยะสุขีโหตุสัพพมังคลัง
พวกนี้
เทวตาสัพพะ
สาธุสาธุครับผม จบนี่แล้วก็คือจบวันนี้
สาธุสาธุครับ